สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋าจากแบรนด์ Saint Laurent นะคะ หรือว่า YSL หรือยิปเซงยิปเซงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะคะ ขอเรียกว่า YSL ละกันนะคะ เพราะว่าเข้าใจง่ายดีนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยเหมือนกันนะคะ ชื่อรุ่น Niki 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 นิกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นรุ่นที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ หน้าตาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นหนังนะคะเขาจะมีหลากหลายหนังมาก อันนี้จะเป็นหนังแบบยับยับเนาะหนังบาลองกับหนัง YSL คล้ายๆกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะมี pocket หนึ่ง pocket นะคะ ซึ่งด้านหลังอะค่ะเขาจะติดด้วยแม่เหล็กนะคะ ดู pocket ด้านหลังไว้นะคะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านบนกระเป๋าค่ะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะจะมีสองไซส์ก็คือไซส์ baby ของเขาแล้วก็ไซส์ medium นะคะ ซึ่งไซส์ medium เนี่ยบางเว็บไซต์ก็อาจจะไปเขียนเป็นไซส์ large อะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือไซส์ medium นะคะ เท่าที่หาข้อมูลนะคะพอลองเปิดเว็บอื่นที่เขาบอกว่าเป็นไซส์ large นะคะขนาดเท่ากับไซส์ medium ในเว็บไซต์ Official ของ YSL นะคะธรรมเนียมชาวเรานะคะ ก่อนที่จะไปดูขนาดนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดคอม กดทุกๆ อย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยนะคะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างค่ะ ไอ จี ปลิวนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝากกดติดตาม ไอ จี ให้ด้วยนะคะ หรือ search จาก แฮชแท็กนี้ก็ได้ค่ะ kzy brand นะคะอ่าเราไปขนาดกันนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวาตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความสูงจากบนลงล่างจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาด้านข้างกระเป๋าจากซ้ายถึงขวาจะอยู่ที่ สามจุดสาม นิ้วนะคะ อันนี้มันจะดูแบบเหมือนหนากว่าเลยทุกคน แต่ว่าด้วยความที่กระเป๋าอะค่ะ ถ้าไม่ยัดทรงอะค่ะ เขาจะรีวิวค่อนข้างยาก กุ้งก็เลยยัดทรงไว้ด้านในนะคะ ตัวหนังนะคะ เขาจะเป็นหนัง calfskin นะคะ ทุกคนก็มีความนุ่มละมุนมือนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสายยาวแบบนี้เลย คือสายยาวเนี่ยค่ะ ปรับระดับได้แต่ปรับได้สองระดับที่ fix ไว้นะคะ ก็คือเป็นสายคู่แบบนี้อารมณ์เหมือน Chanel Classic เนาะ แล้วก็เป็นแบบสายแบบสายเดียวๆอะค่ะ เป็นแบบนี้ก็คือสามารถสะพายข้างสะพาย cross body ได้เนาะ คือสายถ้าเป็นแบบสายแบบสายเดียว ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ แต่ถ้าเป็นสายคู่แบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะคะ แล้วเขาก็จะมี detail ตรงตัวสายนิดนึงค่ะทุกคนตัวสายอะค่ะ ตัวสายเขาก็จะมีคำว่าเออเป็นสแตมป์ชื่อแบรนด์ของเขาไว้นะคะ แล้วก็ detail ด้านข้างตรงอะไหล่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบเหมือนสแตมป์ชื่อแบรนด์ของเขาไว้นะคะว่า Saint Laurent นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไง เปิดออกมาตัวกระเป๋านะคะ จะเป็นเหมือนเป็น magnet หรือเป็นแม่เหล็กนะคะ ที่ติดตัวกระเป๋าไว้ค่ะ เป็นแบบนี้เนาะด้านในนะคะก็จะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปอีกหนึ่งช่องนะคะ ฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องอีกหนึ่งช่องให้เหมือนกันเนาะนี่ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นช่องแบบนี้ให้อีกหนึ่งช่อง อาจจะแบบมองเห็นยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าสุดเลยก็จะเป็นช่องนี้นะคะหนึ่งช่องนะคะ ไว้ให้คือช่องแบ่งสัดส่วนไว้แบบดีมากๆเลยค่ะสำหรับวัสดุด้านในนะคะ ก็จะเป็นผ้านะคะ มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวที่แบบเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นแบบเป็นหนังนะคะ ฝั่งอื่นจะเป็นผ้าหมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็ฝั่งช่องซิปนะคะ ก็จะมีนี่มี บี เอส หรือแบรนด์สแตมป์นะคะของแบรนด์แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในช่องซิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีป้ายแบบเหมือนป้ายหนังเหมือนเลข serial number นะคะ แล้วก็จะเขียนบอกว่า made in Italy ไว้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะใส่อะไรได้บ้าง กุ้งจะใส่ iPad สิบเอ็ด Pro นะคะอ่ะเดี๋ยวดูใส่ด้านหลังให้ดูก่อนว่าแบบใส่ได้ไหมใส่เกือบได้นะ กุ้งว่าจริงถ้าเอาเคสออกอาจจะใส่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าตัว iPad กุ้งอะเคสค่อนข้างใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวใส่ได้ใส่ iPad mini ใส่ได้แน่นอนสำหรับช่องด้านหลังนะคะ อ่ะทีนี้เรามาใส่ด้านหน้านะคะว่าจะใส่ได้ไหม ด้านหน้าใส่ไปก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้ใส่แบบของนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน คือเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเบาแล้วก็จุใส่ของได้จริงสำหรับสายแบบใช้กระเป๋าแล้วอยากแบบใช้ใส่ของได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวกุ้งอะชอบกระเป๋าที่มันมีด้านหลังเป็นแบบนี้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเราใช้ใส่ของที่เราสามารถแบบหยิบเข้าหยิบออกบ่อยๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถืออะก็ไม่อยากไปใส่ช่องด้านหน้าใช่ปะเพราะว่ามันต้องแบบเปิดฝาเข้าเปิดฝาออกอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นด้านหลังแทนอันเนี้ยค่อนข้างที่จะชอบกระเป๋าลักษณะแบบนี้มากเนาะมาดูกันนะคะว่าสะพายแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตัวกุ้งสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะสะพายแล้วจะเป็นอย่างนี้จริง ๆ อันเนี้ยมันเหมือนแหลมๆแต่จริงๆอะมันแบบคือถ้าใส่ของอะทุกคนมันจะแบบเหมือนป้านๆลงหน่อยอะเออ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบสายสายยาวสายเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสาย crossbody ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งความสูงนะคะ หมายถึงว่าความยาวของสายอะค่ะ ก็ประมาณแบบประมาณก้นพอดีเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละว่ากุ้งเป็นคนชอบกระเป๋าที่แบบเติร์นิดนึงทุกคน ถ้าส่วนตัวอาจจะไม่ได้เลือกไซส์นี้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงนี้กุ้งค่อนข้างอินกับกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าไซส์เล็กนะคะ ถ้าเกิดเป็นกระเป๋า crossbody แล้วเป็นไซส์ใหญ่ส่วนตัวกุ้งอะกุ้งอะไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่ไปเลยเหมือนแบบเป็นทรง tote bag ที่เป็นถืออันนั้นอะกุ้งอาจจะอินมากกว่า แต่ว่าก็มีหลาย ๆ คนที่เขาอยากได้กระเป๋าทรงนี้ เพราะว่าเขาอะมีมือมือจะได้ว่างไงจะได้ไม่ต้องถืออะไรเนาะ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่กุ้งขัดใจนิดนึงคือกุ้งมีความรู้สึกว่าน้ำหนักของสายโซ่ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะ ตัวกระเป๋าอะคือดีงามหมดทุกตรงและคือชอบด้วยเพราะว่าหนังแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายแล้วก็ลุยๆได้แต่ว่าติดตรงแบบสายนิดนึงนะคะ แต่เขาก็ทำอันนี้มา balance ให้อะตัวเหมือนรองบ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับกุ้งหน่อยนะคะ ว่าส่วนตัวใช้แล้วชอบหรือใช้แล้วไม่ชอบยังไงหนักจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบ love มากอะไรเงี้ยส่วนตัวกุ้งเอาจริงๆนะหนังทรงเนี้ยกุ้งอะแอบแบบคือถ้าให้คิดอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็เป็นบาลองนะคะคือคือมีความส่วนตัวแล้วชอบสองหนังแบบนี้คือจะนึกถึงแค่สองแบรนด์นี้ก็คือ วาย เอส แอล กับบาลองเนาะแต่ว่าส่วนตัวอีกเหมือนกันค่ะทุกคนมีความรู้สึกว่า วาย เอส แอล อ่ะราคาจะค่อนข้างที่จะสูงโดดกว่าบาลองไปเยอะพอสมควรนะคะ ก็คือเหมือนราคาจะแบบครึ่งครึ่งหนึ่งของแบบบาลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เป็นแบรนด์ที่มีเสน่ห์เนาะจริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยสนใจว่าแบบเออคือฉันคัดกลุ่มผู้บริโภคแล้วว่าคนที่ชอบแบรนด์ฉันอะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็จบการรีวิวแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดทุกอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยนะคะ อย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝาก ไอ จี ใหม่กุ้งด้วยนะคะ ฝากติดตามกันหน่อยนะคะ จะได้แบบเป็นกำลังใจให้กุ้งนะคะเผื่อใครหาสินค้าอะไรอยู่ก็ลองไปติดตามกันได้นะคะ แฮชแท็ก kzybrand นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ